พ่อสวดมนต์บทนี้ไล่ผีทุกวัน ผิดระเบียบพระที่ดี ไม่ทำดีแต่เอาอาวุธของคนดีมาใช้ ก็เลยไม่มีผล พอเผลอท่านขุนด่านเลยจัดการเสียตามระเบียบ สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน ในหัวข้อ อานุภาพเจ้าพ่อขุนด่าน ก่อนจะไปรับฟังฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ หลวงปู่เล่าว่าท่านขุนด่านเป็นเทวดาของท่านท้าวเวสสุวรรณ มีเครื่องทรงประจำสีแดง คือนุ่งห่มสีแดง และโพกผ้าก็สีแดงเหมือนกัน ท่านที่ทรงเครื่องแดงนี้จัดเป็นเทวดามีอานุภาพมาก สมัยที่เขาวงพระจันทร์ ยังมีสถานที่ยังไม่สมบูรณ์อย่างปัจจุบัน หลวงพ่อปานท่านกำลังสร้างมณฑปและบันไดขึ้นเขา มีพระองค์หนึ่งเป็นลูกศิษย์นอกสำนักของหลวงพ่อปาน ชื่อท่านสำราญ ชาวบ้านเรียกว่าอาจารย์สำราญ ขณะนี้สำราญอยู่เมืองผีนานแล้ว เพราะท่านแก่กว่าหลวงปู่มาก สมัยหลวงปู่อายุ 20 ปีเศษ ท่านก็มีอายุเกือบ 40 ปีแล้ว ท่านอยู่ประจำที่เขาวงพระจันทร์ เป็นเขตอารักขาของท่านขุนด่าน หลวงปู่ปานท่านสั่งไว้เสมอว่า อย่าประกาศตัวเป็นศัตรูกับผี ควรทำตนเป็นมิตรกับผี จะได้อยู่เป็นสุข เพราะผีไม่ใช่คน ถ้าเป็นศัตรูกัน เวลาที่เขามาทำอันตราย ไม่มีนิมิตปรากฏ ท่านก็ไม่เชื่อ ปกติท่านสวดบทวิปัสสิสสะเสมอเพื่อไล่ผี คาถาบทนี้เป็นคาถาในบทพานยักษ์และพานพระ คำว่าพานยักษ์แปลว่ายักษ์พูด คำว่าพานแปลว่าพูดเป็น คาถาที่ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านประชุมกันร้อยกองขึ้น เมื่อร้อยกองเสร็จแล้วท่านก็ประชุมผีทั้งหมด ท่านสั่งว่าใครเขาสวดคาถาบทนี้อยู่ห้ามทำอันตราย ถ้าใครไม่เชื่อจะลงโทษฐานกบฏ มาตรานี้มีโทษรุนแรงมาก เมื่อประกาศแล้วท่านทั้งสี่ก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านทั้งสามให้ท้าวเวสสุวรรณเป็นคนพูดกับพระพุทธเจ้า ท่านจึงเรียกพานยักษ์ ตอนที่ท้าวเวสสุวรรณพูด แปลว่ายักษ์พูด เมื่อท้าวเวสสุวรรณกราบทูลถวายกับพระพุทธเจ้า ได้กราบทูลมีใจความว่า พวกยักษ์ คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ นาค และบริวารส่วนอื่นของข้าพระพุทธเจ้าที่ไม่เลื่อมใสในพระองค์มีมาก เมื่อบรรดาพระ เณร อุบาสก อุบาสิกา ไปทำสมณธรรม คือชำระอารมณ์ให้หมดจากกิเลส พวกนี้มักจะกลั่นแกล้งให้ตกใจกลัว เป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์มาก คำว่าพรหมจรรย์ไม่ใช่คนบริสุทธิ์ ไม่เคยผ่านใครมาเลย นั่นยังไม่เรียกว่าพรหมจรรย์ ควรเรียกว่าคนยังไม่เคย ส่วนพรหมจรรย์แปลว่าประพฤติประเสริฐ คือไม่เป็นอันตรายแก่ใคร ได้แก่คนมีพรหมวิหารสี่นั่นเอง พวกที่ไม่เคยผ่านการร่วมรัก อาจจะเคยลักขโมย ฆ่าสัตว์ โกหกมดเท็จ กินเหล้าเมาสุราบ้างก็ได้ เรียกว่าพรหมจรรย์จึงไม่ตรงเป้าหมาย ส่วนพรหมจรรย์แท้ ท่านหมายเอามีความประพฤติอย่างประเสริฐ คือมีอารมณ์เหมือนพรหม มีศีลบริสุทธิ์ มีเมตตาปราณี มีญาณเป็นอารมณ์ อย่างนี้เป็นพรหมจรรย์ระดับประถม พรหมจรรย์อย่างมัธยมก็ต้องตัดกิเลสสิ้นไป เป็นพระอรหันต์อย่างนี้เรียกว่าพรหมจรรย์ระดับมัธยมหรือเรียกดุษฎีบัณฑิต เป็นอันว่ารู้กันนะว่าพรหมจรรย์หมายความว่าอย่างไร เมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทของพระองค์ไปเจริญสมณธรรมในป่าในรกที่สงัด ถ้าเกรงว่าบรรดาผีอันธพาลทั้งหลายจะรบกวน ให้เขาสวดคาถาบทนี้ ผีจะไม่ทำอันตราย เมื่อท่านอธิบายแล้วก็ถวายคาถาจึงเรียกว่าพาดยักษ์ เพราะเป็นตอนยักษ์พูด เมื่อพระพุทธเจ้าท่านรับไว้แล้ว ท่านท้าวมหาราชกลับแล้ว ท่านเรียกประชุมพุทธบริษัท ท่านก็ให้บริษัทเรียนและอธิบายตามนั้น ตอนนี้ในตำนานท่านกล่าวว่าพระพูดเรียกว่าพรานพระ ท่านสำราญท่านถือคาถานี้เป็นสำคัญ ท่านไม่ได้ทำดีคือสมณธรรม ท่านถือว่าท่านเก่ง พ่อสวดมนต์บทนี้ไล่ผีทุกวัน ผิดระเบียบพระที่ดี ไม่ทำดีแต่เอาอาวุธของคนดีมาใช้ก็เลยไม่มีผล พอเผลอท่านขุนด่านเลยจัดการเสียตามระเบียบ คือเวลาประมาณ 17 นาฬิกาโดยประมาณ หลวงปู่และเพื่อนได้ยินเสียงท่านสำราญร้องโอยโอยเสียงดังมาก ก็พากันวิ่งไปดู คิดว่าใครทำอันตรายท่าน ไม่ได้คิดว่าผีทำ คิดว่าคน คือพวกของเจ้าลาวอันธพาล เมื่อวิ่งไปถึงปรากฏแก่ตาของพระทุกองค์ เห็นคนนุ่งแดงใส่เสื้อแดง ผ้าโพกหัวแดง ถือหวายขนาดใหญ่ กำลังหวดซ้ายปายขวาท่านสำราญ ท่านสำราญลงไปนอนบิดไปบิดมาอย่างสำราญ อยู่กับพื้น เจ้าสองลิงคือเจ้าลิงขาวกับเจ้าลิงเล็ก วิ่งเข้าไปร้องขอว่า ท่านขุนด่านขอทีเถอะ หยุดลงโทษเสียที เท่านี้พอแล้ว แกหันมามองตาแดงกร่ำ แดงเป็นสีตายักษ์ แกยิ้ม แต่ทว่ายิ้มของแกไม่น่ารักเลย มันน่ากลัวมากกว่า พระที่วิ่งไปด้วย เห็นยิ้มของแกเข้า หลบก้มหน้าลงดินเป็นแถว ที่ยืนปกติมีหลวงปู่กับเจ้าลิงสองลิง เมื่อแกเลิกยิ้ม แกบอกว่า เจ้านี่อวดดีนัก เอาคาถาท่านมหาราชมาขับเทวดาขับผี เขาให้ไว้สำหรับคนดี ไม่ใช่ธุระของคนอันธพาลจะนำมาใช้ เลยจัดการเสียนิดหน่อย คราวต่อไปทำอย่างนี้อีกจะลงโทษให้หนักกว่านี้ แล้วแกก็ก้าวขึ้นขื่อหายไป พระทุกองค์ที่ไปเห็นและได้ยินเหมือนกัน เรื่องราวอานุภาพเจ้าพ่อขุนด่านก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง